บาดนี้ปาลิโยสันเสียงกระแสเสียงสันเสียงสารพันยาภาคว่าสุดสาวสิไว้ลง อาตมาสิได้สอส่งธรรมมาภาคในท่านไข เพื่อสอนใจให้ต้องคิดหีดของบ่มองมัว ปรับปรุงตัวให้สูงลำตามธรรมพุทโธวาทหวังว่าญาติพี่น้องขยมทานสิอ่านเห็น บัดนี้หอดวางเห็นในหินปองกองการเอิ้นวิญญาณผู้เพิ่นตายให้มาโมทนานอม หมู่ขาโยมผู้มาล้อมอยากเซวเสียงให้ตั้งเที่ยง ญาติพี่น้องตลอดเกียงให้เพียงพร้อมกอมขาใจ ผาเวนตกแต่งไว้ใต้เทียนทรงบูชา อาตมาสิไขก่อนแจกทานแล้ววันเอิน ขอเสินทานดวงวิญญาณให้คงเตา ให้องไว้ดวงวิญญาณผู้เพิ่นมิดหมอดมวยกะหวังได้ดอกพึ่งเฮา เมื่อนั้นคือสิอุกอังเอาบ่อยากจากไปใส่เดโน แต่ก็จำเป็นลามหลีกหนีบ่มีได้ ซาหรือไว้ต้องเจอพ่อบ่วันใดก็วันหนึ่งคือถึงข้าวจะต้องพ่อบ่มีแล้วผู้สิเฟิน ไปบ่กลับหลับบ่เฟินนอนบ่ตื่นนิรันดร์การ แสนสงสารเดนอ อยู่บนใดให้ฟังไว้ ญาติทั้งหลายกำลังสร้างมหาทานแจกวานธรณีเทพสร้างพยานไทยให้ซอยหาม สาธุเด้อ ยดวงวิญญาณนั้น อยู่ทางใดก็แล้วอย่าแม่นสิอยู่ฝากฝางก็ตามทอนจงคอยมอง ฝูงว่าญาติพี่น้องญาติมิตรมวลสหาย คิดทอดหลายเหลือเกินในเบินมา ทั้งพี่เจ้านี้ไปไกลเยิน เดินคนทางไปต่างที่จังว่าใน มือนี้ ขอให้คงเต้าสถาน เพราะว่าญาติจูบ้านกำลังวานใจใจของ ให้เจ้ามาห้องห้ามส่วนกุศลทั้งคายหมายว่าทรมานไม่ ในอาบายให้พ้นโทษโปรดท่านบุญส่วนนี้ให้พาขึ้นสู่สวรรค์ ดวงวิญญาณเจ้านั้นหนักเนาอยู่สัทธาไล ให้พิญโยกะเสริมสุขส่วนนิรันยามีหอน สนุกนอนสนุกเขินอยู่ในต่างวิมานแทนยาสิมายากแค้นกุศลสร้างแล้วห่างภัย ญาติผู้อยู่โลกใต้อะไรยิ่งก็จำเป็น คิดอยากเห็นเจอผมแต่บ่มีทั้งแล้วมันก็จำเป็นแล้ว แนวความตายเป็นของเที่ยงเมืองบ่ตายอยู่โลกใต้หาได้ก็บ่มี คิดทอดเด คิดเห็นข้าวตั้งแต่กี้ ตอนเจ้าอยู่เป็นคนเคยอาศัยไผพิงได้เพิ่งอิงตามองมวย ตอนเจ้ายังอยู่น้ำด้วยการงานบ่ขันตอมมาคิดหอดเดโน เคยกินข้าวหวมพามเคยกินปลาหวมกลางข้าวกี้แต่ก่อนหลัง คันคิดไปคิดมามาหลุดอุกอังมังเข้าคันในสวงคัน บ่มีมันเจอการซื้อว่าตายสลายห่าง พ่อเอ๋ยแม่เอ๋ ยแม่นวิญญาณเจ้าไปค้าง อยู่ทางไหนก็แล้วยามเสินมาเด้อมาบ่เห็นหูพางคงพร้อมกะบ่เตียม ซื่อว่าใน มือนี้แม่นมือแม่นวันไส แนวใดไหลกะไหลท่านวานห้อยให้หมดเกียง บุญสินทานวันนี้อานิสงส์ทุกสิ่งอย่างสิขอวางมอบแก่เจ้าคงพร้อมบ่วางหยัง จังว่ามาเด้อจังว่ามามาถอน มาหอดดอนเจ้าอย่าฆ่ามาหอดนาเจ้าอย่าแวมมาหอดดอนป่าคามาหอดนาป่าแต่อย่าแวลินอยู่เสย อย่าสิเศร้าละวางเกยเฮยหาดพนาดงถ้าเจ้าหลงหนทางให้หาฟังเสียงนี้มาดีๆอย่าเครื่องแค้น แม่นสังไผให้ลืมซาโปรดเข้ามายกโทษให้อภัยด้วยสัวประเด็น กรรมหรือเวรที่เคยลวงสิ่งทั้งปวงให้หายโทษโปรดจงรับผู้ขอควันแจ้งแสงสนอม เมื่อนี้ญาติพี่น้องกำลังแต่งบนหาม ให้มาโมทนาน้อมแล้วจึงเมื่อเมืองฟ้าญาติกาเพียงพร้อม ถนอมบุญในมุนทรง สมประสงค์มาดแม่ งมาโนเจ้า ให้เสื่นบานนั่นแหละนาม สัทธา โย